รักนุนิวทุกอย่างที่เป็นนุนิว หนูอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรจัดเลย เพราะหนูอ่ะเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นเสมอ คอยส่งพลังบวกให้กับคนอื่นเสมอ sansernนักข่าวมือถือ อาจจะมีซน มีแสบบ้าง แต่มันก็เป็นมุมหนึ่งของหนูที่น่ารัก ยิ่ง part ทำงาน feedback จากคนรอบข้างนุนิว เห็นว่านุตั้งใจจริงใจกับการทำงานเสมอ แค่เนี้ยนุนิวก็เก่งที่สุดสำหรับพวกเราแล้ว กรณีนุนิวชวรินทร์โพสต์ผ่านทวิตเตอร์ว่าอยากจะพัฒนาศักยภาพ และควรให้สบายใจในทุกร่างของตน จนแฟนๆ ให้กำลังใจจนติดแฮชแท็กรักนุนิวในทุกเวอร์ชันตอนน้องนิวร้องเพลงจะรักฉันอยู่ไหม อยู่ๆ น้องนิวก็ร้องไห้ออกมาเลย แอบคิดมากหรือเปล่ากลัวคนอื่นจะไม่รัก อยากบอกนุนิวว่าทุกคนน่ะรักหนูมากนะ การที่นุนิวเป็นตัวของตัวเองมันคือดีที่สุดแล้ว เป็นแบบที่หนูเป็นนั่นแหละ ไม่ว่าจะสวย หล่อ เท่ น่ารัก แม่ๆ ทุกคนสนับสนุนทุกอย่าง เป็นความรักที่ไม่มีข้อแม้ สุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกว่าชอบทุก part ที่เป็นหนู ไม่ว่าจะยังไงก็จะรักในแบบที่หนูเป็นหนูเนี่ยแหละ รักและ support หนูตลอดไปนะ sansernนักข่าวมือถือ